ในยุคสามก๊กอันวุ่นวาย เตียวหุยยังเป็นทหารหนุ่มผู้ร้อนรนและห้าวหาญ วันหนึ่ง หลังจากดื่มเหล้าจีนเมาจนหน้าแดง เขาได้ยินข่าวว่าตั๋งโต๊ะ ขุนศึกผู้ทรยศกำลังเดินทางผ่านหมู่บ้านของเขา ด้วยความโกรธแค้นที่สะสมมานาน และฤทธิ์เหล้า เตียวหุยควบม้าด้วยความบ้าบิ่น พุ่งตรงเข้าใส่ขบวนของตั๋งโต๊ะ โดยไม่คิดถึงผลเสีย ไอ้ทรยศ เขาร้องเสียงดังขณะที่ฟันดาบไปข้างหน้า ทหารรักษาการของตั๋งโต๊ะต่างพากันช็อกกับความกล้าหาญของชายหนุ่มผู้เดียว เตียวหุยฟาดฟันอย่างดุเดือด ถึงขั้นสามารถตีตั๋งโต๊ะจนบาดเจ็บก่อนที่จะถอยหนีไปได้อย่างหวุดหวิด เรื่องราวการกระทำบ้าบิ่นของเตียวหุยในวันนั้น กลายเป็นตำนานเล่าขาน แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณแห่งความกล้าหาญและความรักชาติที่ยังรากลึกในวัฒนธรรมจีน แม้จะเป็นการกระทำที่เสี่ยงชีวิต แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของวีรบุรุษ ผู้จะก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ในอนาคต